ภาวะหัวใจล้มเหลวครับหรือหลายคนเรียกว่าหัวใจวายเนี่ยเป็นโรคที่ฮอตฮิตมากๆครับเพราะว่าเกิดได้ตั้งแต่เด็กอายุน้อยๆตั้งแต่แรกเกิดครับจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่วัยที่ดูแข็งแรงเป็นนักกีฬาและก็เกิดโรคนี้ได้ครับซึ่งโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยก็เกิดจากการที่หัวใจเนี่ยเต้นไม่ดีครับบีบตัวน้อยครับแล้วก็เกิดจากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะและทำให้สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ปกติครับ โดยอาการของภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นเนี่ยก็แบ่งง่ายๆเป็นหลายอย่างครับโดยเฉพาะอาการที่น้ำท่วมปอดนะครับคืออาการหนึ่งของภาวะหัวใจล้มเหลวคุณจะมีอาการเหนื่อยง่ายไอบ่อยครับโดยเฉพาะเวลาช่วงกลางคืนเวลาคุณนอนไปแล้วเนี่ยต้องลุกตื่นขึ้นมาหายใจครับและคุณจะนอนราบได้ยากขึ้นครับและบางคนเนี่ยแม้นอยู่เฉยๆก็เหมือนจะเหนื่อยเยอะขึ้นบางคนอธิบายเลยครับว่าเหมือนฉันวิ่งรอบสนามฟุตบอลไป สามสี่ รอบในขณะที่อยู่เฉยๆครับและบางคนเนี่ยก็จะมีอาการอ่อนเพลียเพราะว่าหัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่ทั่วถึงครับและบางคนจะมีอาการคั่งน้ำในร่างกายครับโดยเฉพาะมีอาการท้องบวมน้ำหรือขาบวมกดบุ๋มได้ครับ ส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยก็แบ่งเป็นสาเหตุจากหัวใจเองกับพฤติกรรมครับในแง่ของเรื่องหัวใจเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเป็นโรคหัวใจรูมาติกครับส่วนด้านพฤติกรรมเนี่ยก็เกิดจากการที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะครับหรือเป็นจากเบาหวานเป็นจากไขมันโลหิตสูงเป็นจากความดันโลหิตสูงได้ครับ และวิธีง่ายๆที่ผมจะเล่าให้คุณฟังตอนนี้นะครับจะทำให้คุณอยู่กับตัวโรคได้อย่างมีความสุขและเท่าทันโรคครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าคุณต้องเรียนรู้อาการของตัวโรคว่าเมื่อไหร่มีอาการดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณต้องรีบไปพบคุณหมอก่อนนัดนะครับ ข้อต่อมาครับคุณควรที่จะหมั่นในการชั่งน้ำหนักตัวทุกๆวันครับโดยเวลาที่เหมาะสมในการชั่งน้ำหนักตัวนั้นก็คือหลังจากคุณเข้าห้องน้ำทำภารกิจเสร็จนะครับและก่อนกินข้าวเช้าชั่งช่วงนี้ครับและจดทุกวันถ้าน้ำหนักตัวคุณนะครับขึ้นอย่างน้อยหนึ่งกิโลกรัมในสองวันนั่นแปลว่าคุณมีภาวะคั่งน้ำในร่างกายคุณต้องควรรีบไปพบคุณหมอก่อนนัดครับ อย่างต่อมานะครับคุณต้องจำกัดความเค็มครับโดยที่กินเกลือไม่เกินสองกรัมต่อวันครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นน้ำปลาครับไม่เกินสองเหยาะต่อวันครับเกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชากะปิปลาร้าไม่เกินหนึ่งช้อนชาครับแต่ว่าถ้าคุณกินเกลือไปแล้วตอนเช้าครึ่งช้อนชานั่นแปลว่าคุณไม่สามารถกินเกลือได้เกินหนึ่งช้อนชาและน้ำปลาก็ไม่เกินหนึ่งเหยาะครับ และเหมือนกันกับทุกโรคเลยครับ คือบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นกำเริบได้ คุณควรงดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยครับ และอย่างสุดท้ายครับคือเรื่องใต้สะดือครับ ถ้าคุณต้องการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะถ้าคุณรู้ว่าเพศสัมพันธ์นั้นจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะหัวใจวายกำเริบได้เนี่ย คุณควรจะลองเดินขึ้นบันไดสักหนึ่งชั้นครับ ถ้าเดินขึ้นบันไดหนึ่งชั้นแล้ว คุณไม่มีอาการเหนื่อยเลย นั่นแปลว่าคุณสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างปลอดภัยต่อภาวะหัวใจล้มเหลวครับ โดยภาพรวมนะครับ ภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นเนี่ยเป็นโรคปลายทางที่เกิดจากโรคหัวใจเองบางอย่างครับ กับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ เช่นเรื่องของการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ และก็โรคต่างๆทางด้านหัวใจครับ ถ้าคุณรักษาโรคต้นเหตุได้ดี และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับ ภาวะหัวใจล้มเหลวนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ